สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตท่าที่ทหารถูกทำโทษกัน มีท่าอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ ท่าที่ 1 ท่าดันพื้นครับ หนึ่ง สอง ท่าที่ 2 คือท่าแกงกะรู หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง ท่าที่ 3 ท่าเหี้ยตะกายตึก หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง ท่าที่ 4 ท่าแทงปลาไหล หรืองอเข่าครึ่งนั่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง ท่าที่ 5 หัวปักพื้น มือไขว้หลัง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
ท่าที่ 6 แบกโล่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ท่าที่ 7 พุ่งหลัง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ที่ 8 พุ่งหลังแปดจังหวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ท่าที่ 9 สบายนิดนึง นอนกางมุ้ง หนุนหมอนด้วยนะจ๊ะ คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอไม่เจอเจอกันกับฉัน คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอเหงาใจ ท่าที่ 10 ม้วนหน้า ท่าที่ 11 Jumping Jack หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง ท่าที่ 12 ปล่อยม้า จบไปแล้ว 12 ท่า อีกเยอะที่ยังนึกไม่ออก ใครนึกออกบอกด้วย บ๊ายบาย